ก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับเพื่อน อยู่กับผม พีพีเจพาชมนะ <laughs> งานเข้าแล้วนะครับทุกคน งานเข้าแล้วเพื่อนๆ มาตั้งไกลแต่ผิดคิวนะครับทุกคน <laughs> รถ NGV ไม่สามารถเข้าไปโหลดสินค้าได้นะครับเพื่อนๆ ทางบริษัทไม่ให้เข้าโหลดนะครับ NGV เข้าโหลดได้แต่รถน้ำมันครับ แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆ เดี๋ยวรถน้ำมันเขาก็จะมาลากหางเราไปโหลดให้นะครับทุกคน เพราะข้างในสินค้ามันเป็นน้ำมันนะครับ วัตถุไวไฟครับเพื่อนๆ ก็เป็นกฎระเบียบของบริษัทนะครับ เขาห้าม บริษัทห้ามรถก๊าซเข้าไปบรรจุครับผม รถน้ำมันมาสี่คันนะ รถก๊าซสามคันครับ คันหนึ่งออกไปข้างนอกนะครับ หน้าปากทางครับ หน้าบริษัท เหลือสองคันนี้ <laughs> ประมาณเกือบ 10 ปีแล้วครับทุกคน ที่ผมมาฝั่งใต้นะครับ รอบแรกมาก็อายุ 10 กว่านะครับ 16 17 เพื่อนๆ ตอนนี้ก็อายุ 29 ปีแล้ว นี่ครับ ลามอสครับ ตัวตึง RJ ครับทุกคน ก็บริษัทก็อยู่บางสะพานครับ ชายแดนชุมพรครับ จะเข้าเขตชุมพรแล้วครับทุกคน อีกไม่กี่โลครับก็ถึงชุมพร ก็ต้องรอรถน้ำมันเขามาลากหางไปโหลดนะครับเพื่อนๆ ก็อาจจะใช้เวลานานนะครับ ฝั่งนี้ผมไม่เคยวิ่งมานะเพื่อนๆ หลายปีมากนะครับทุกคน นี่ก็รอบสองนะครับ ที่ผมผ่านมาประตูสู่ภาคใต้นะครับ ถ้าใครมีงานก็ติดต่อมาได้นะเพื่อนๆ ผมจะติดต่อทางบริษัทนะครับทุกคน เผื่อได้วิ่งงานไกลๆบ้างครับ ก็นานมากแล้วครับเพื่อนๆที่ได้วิ่งงานไกลครับ ก็ส่วนมากก็กรุงเทพเกลือพิมายนะครับเพื่อนๆ ก็ระยะทางประมาณ300กว่าโลนะครับ นี่มานี่ขาเดียวก็ 400 กว่าโลนะครับ จากกรุงเทพมาเพื่อนๆ 415 25 นี่แหละครับ ก็มารอบนี้ก็ <laughs> รถก๊าซเข้าไปบรรจุไม่ได้เลย ต้องรอรถน้ำมันลากหางไปโหลดนะครับ ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อกันครับ นานๆจะลงคลิปทีนะครับ ก็ฝากติดตามชมกันด้วยอย่าเบื่อกันนะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ